อิงน้องมาแต่ไหนก็เอ็นดูปาริแกวติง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 คือเพลงเนี้ยท่าโยกเป็นตรงนี้นะติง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 แกวันนี้คือกลับมาแล้วจ้าคือคนอาจจะงงว่าเอ๊ะ ทำไมแบบนานจังเพราะอะไรรู้ปะคิดไม่ออกว่าจะกินอะไรจริงๆคิดนานคิดแบบเม็ดคิดแบบถี่ถ้วนทวนที่ไทยแลนด์อะเข้าใจปะเอ๊ะจะกินอะไรดีจะกินอะไรดีจะกินอะไรดีซึ่งเปิดไปเจอคอมเมนต์ซึ่งแบบคนขอมาเยอะมากคือโทรศัพท์เข้าฟังนะหนึ่งวันมีสี่ชั่วโมงไม่โทรโทรตอนถ่ายงาน ทั้งวันไม่ทำอะไรเลยเล่น TikTok เพลินลื่นเลยนะไม่มีใครโทรพอถ่ายปุ๊บโทรชออบชอบโทรโทรเออคือจะบอกว่าตอนแรกคิดไม่ออกแต่อ่านเม้นไปอุ้ยคนขอมาเยอะมากว่าอยากให้กินหมูกรอบคนขอมาเยอะมากคือสามคนถ้าบอกเยอะมากคือสามคนถ้าบอกว่าเออเห็นมีคนขอมาคือหนึ่งคนแต่ถ้าบอกว่าหูคนขอมาเยอะมากจริงคืออยากกินเองแล้วพูดว่าคนขอไม่อย่างนี้สไตล์เขาสไตล์เขาจะแอปจะคนขอเยอะคนขอเยอะไม่มี มากสุดก็สามสามคน ไม่อยากให้กินหมูกรอบค่ะเคี้ยวดังๆสามคนสามคนถ้วนนะแต่ก็ไม่เป็นไรก็กินให้กินแบบก็อยากกินแบบเออน่าสนใจหมูกรอบหมูใจลองนึกภาพตามนะแกหมูกรอบแบบกรอบๆร้านเนี่ยเขาเป็นแบบว่าทอดลมร้อนมั้งหรืออะไรไม่รู้ที่มันจะแบบว่ามันจะไม่เลี่ยนอะแต่หนังมันจะกรอบแกลองนึกภาพตามนะจิ้มน้ำจิ้มแจ่วเอาเข้าปากเคี้ยวด้านกรอบ ถึงเครื่อง แค่พูดก็น้ำลายไหลประเด็งดองแก๊ง กุ๊กกุ๊กกุ๊ละฉะนั้นไปกินกันเถอะนะไปกินกันเลยจ้าไม่รอรอไหมถ้าเธอรอเธอแพ้นะคะเพราะเกมนี้คนไม่รอคือคนชนะค่ะ เธอกลัวฉันหรือยังถ้าเธอกลัวเธอก็รีบเข้ามาดูตักข้าวสวย ข้าวสวยพร้อมกับข้าวที่เธอมีอะไรก็ได้ที่มันเข้ากันไปกันเลยแก กะจะไม่ถ่ายตอนนี้แต่มันหอมมากเจ๊อืม โอ้โหโอ้โหแล้วดูชิ้นมาแบบเนี้ย ชิ้นมาแบบเนี้ย นี่ห่าวตาเจียวเวอร์โอ้โหแล้วหนังมาอุ้ยอุ้ย อย่าหลุดนะถ้าหลุดไปอันตรายนะเปลืองนะทอดอะไรน้ำมันนะ เดี๋ยวเขาจะทำว่ากรอบตะลึงปะแล้วน้ำจิ้มอ่ะเรื่องเอาเป็นแบบแจ่วกับแบบหวาน โอ้ พันพรื้ นุยนุยพันพรื้เราโอ้ตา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  หมูกรอบพันพรื้เรากินหมดมันไม่รู้นะถ้าไม่หมดต่อมืออื่นแต่เอาหน้าดำพร้อมแซวพร้อมจะบอกให้นะเวลาตอนเด็กอะเวลากินข้าวหมูกรอบอะไม่รู้นะเด็กคนอื่นมีความฝันยังไงไม่รู้เด็กคนอื่นแบบว่าหนูอยากจะได้บ้านเจ้าหญิงจ้าหนูอยากจะได้ตุ๊กตาบาย ผมอยากจะได้รถแข่งแต่ฉันตอนเด็ก เวลาไปกินข้าวหมูกรอบขอแค่อย่างเดียว โอ้โห ขอแบบนี้ แบบนี้ แต่เข้าใจว่าเขาจะหั่นมาเป็นหนึ่งแถวหนึ่งแถวหนึ่งแถวไง แต่อันนี้มันใหญ่เราเก็บไปก่อนจริงนะตอนเด็กใครฝันไงไม่รู้หนูฝันอย่างเดียวอยากได้หมูกรอบสักแถว อ๋อใช่แกจบละคือแบบนี้มันคือเราต้องมาทอดอีกรอบ เห็นปะเริ่มถามว่ายังจะโกรธเคืองกันอีกหรอหมูกรอบในจาน ทับถมทับถม จากุซี่จากุซี่จากุซี่ กล้วยกล้วยกล้วย ไม่เล่นลิ้นไม่เล่นลิ้นไม่เล่นลิ้น อือหือเจ้ามันเนาเข้าครัวถูกต้องไทยแลนด์อันดับแรกถ่ายรูปกันก่อนมา ฟังนะอันนี้คือตัว tester หนึ่งชิ้นไม่ต้องพูดเยอะ tester ปึ้งแจ่วมา แจ่วมาแล้ว ให้ดูความแจ่วอืม อืม เคยเข้าใจคำว่าสวรรค์กับนรกอยู่ใกล้กันมากปะตอนนี้เพราะอะไรรู้ปะความอร่อยมันพาขึ้นสวรรค์ แต่ถ้าเรากินหมดตรงนี้ปีป่อพาลงนรกเฮ้ยไม่เอา แอมแอมแอม มันเกิดอะไรอ่ะ อือหือ อิสพอดีอิสลงตัวขอลองกินแบบหวานมาได้ไหมแบบหวานต้องชิ้นนี้ บุมบาราก้าฮ่าฮ่าฮ่าเหมือนจิ้มน้ำมันหอยแกใครเป็นเด็กอ้วนแล้วเคยกินไข่เจียวน้ำมันหอยปะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหมือนกินอะไรปะข้าวมันไก่สูตรเด็ดแกจะบอกให้นะที่ตอนต้นคลิปที่ฉันบอกว่ามันนึกไม่ออกว่าจะกินอะไรจริงๆอ่ะแกมันเป็นจริงนะเว้ยนั่งคลิปมันเต็มหนึ่งวันกินอะไรดีวะเออกินอันนี้ไหมธรรมดาไปว่ะอันนู้นละอุ้ยน่ากินเหมือนกันนะน้ำลายแตก ธรรมดาเกินอันนู้นละธรรมดาดีนะมีสติเรียกสติเลยกลับมาได้ว่าถามตัวเองดีๆนะว่าคนดูเขาคาดหวังว่า ให้เราเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆหรอไม่ต้องจบที่กินคนหรอคนไม่ได้คาดหวังให้เรากินกินแบบไดโนเสาร์กินฟอสซิลใช่ไหมช่วยตอบหน่อยนะ เพราะว่าถ้าใช่จะได้กลับไปเครียดตอบว่ากินอะไรเพิ่มไปเพราะว่านั่งเครียดมากเครียดจะปวดไมเกรนแบบอะไรดีวะอันนู้นก็ธรรมดาอันนี้ก็ธรรมดามานั่งคิดอุ้ย คนเขาคงไม่ได้คาดหวังให้เราเวอร์หรอกมั้ง คือคนเขาคงอยากเห็นเรากินอะไรอร่อยๆอ่ะเขาไม่มีใครคาดหวังให้เรากินไดโนเสาร์กินอะไรเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันเพิ่มไปเรื่อยๆนะ จบที่คนนะคะ เชิญกะทิมาออกแต่กะทิไม่ได้พูดสักแอะนะคะมาถึงปุ๊บ จึก งำงำงำกินกะทินะคะ พูดไปก่อนอันตรายฉะนั้น พยายามจะหาอะไรกินที่ตัวเองอยากกินได้มันจะได้อร่อยมันจะได้นัว คำนี้แบบมันล้วนลองดูนะว่าจะเลี่ยนไหม มันกรอบมากไม่ใช่กรอบธรรมดาแต่กรอบแบบตะโกนอะกรอบอย่างเงี้ย อืม อืม นี่ขนาดทอดแบบไร้ความมันนะ ไม่ใช่ไร้ความมันอะไรน้ำมันยังขนาดนี้เอางี้ขอพูดเป็นในๆไว้ก่อนนะถ้าคลิปนี้ยังไม่ได้ออนแปลว่ามึนเมามัน เขามีซีฟู้ดมาให้ด้วยนี่หว่า อือหือ อือ ซีฟู้ดจี๊ดจ๊าดชิ้นนี้น่ากินมากมันมีความไหม้โอ้โหนี่นี่ เพิ่มแจ่วปึ้ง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  อือ อีตรงไม่ไหม้มันอร่อยมากหมูกรอบอันนี้คือนี่นะคะหนึ่งกิโลนะคะคิดเมนูไว้ละว่าถ้าวันนี้กินไม่หมดพรุ่งนี้น่าจะเป็นแบบกะเพราหมูกรอบอะไรไหม คือจริงๆอ่ะ คนอะเม้นอยากให้กินหมูกรอบนานแล้วแต่ที่ไม่กล้ากินเพราะเลยปะหมูกรอบอ่ะ เวลาเรากินเยอะกว่าปริมาณที่มันพอดีอ่ะมันจะเลี่ยนเว้ยซึ่งก็กลัวมาตลอดกลัวจะเลี่ยนคำถามคือกลัวเราเลี่ยนไหม เลี่ยนเลี่ยนจะกินไหมกินอร่อย นึกภาพนะหมูกรอบแบบเนี้ยมาร้อนๆนะ ราดข้าวสองจานกำลังอร่อยแต่ตอนนี้จานเราเป็นไอ้นี่ไงจานยักษ์ แต่ถ้ายักษ์กินยักษ์จะบอกแล้วไม่เลี่ยนเราไม่ใช่ยักษ์ไงเราเป็นนางเงือก ในระหว่างที่กินอะน้ำมันคายออกมาเรื่อยๆ อืม พลังเผ็ดไง อืม เรียนกันต้องว่าเรียนแต่ถามว่ากินไปเยอะไหมกินไปเยอะกินมันเบิกเลี่ยนอืมกินมันยัดพุ อืม เป็นหมูกรอบที่ชิ้นใหญ่มากเลยอะ ดูดิ นี่สองชิ้นนะ กรอบเคี้ยวๆสุดๆ อืม วันก่อนฉันดูนี่ TikTok เขาเป็นคอนเทนต์ของฝรั่งเป็นเหมือนแบบเป็น vlog เขาแต่เขาตัดมาลงแค่แบบบางช่วงใน TikTok ใช่ไหมฉันก็นั่งดูเป็นแม่กับลูกกับพ่อแบบทะเลาะกันลูกเป็นวัยรุ่นกำลังติดเพื่อนแล้วก็แบบเวลาแม่บอกทำไมทำอย่างนี้ ลูกก็บอกว่าทำไมก็เพื่อนบอกว่ามันดีอะทำแบบนี้มัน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 เลิศก็เพื่อนบอกมาว่าให้ทำแบบนี้อะไรเงี้ยแม่ก็เอาเลยกับประโยคยอดฮิตทำไมเชื่อเพื่อนมากใช่ไหมถ้าเพื่อนบอกให้กระโดดเราจะกระโดดตามที่เพื่อนพูดไหมคือ อันนี้เดี๋ยวก่อนนะถ้าเราเป็นเด็กฝรั่งจับแม่มานั่งก่อนมาม้ามานั่งนี่ มัมมัมมานั่งก่อนพูดคุยกันก่อนว่า ใจเย็นๆเป็นอะไรมีอะไรค่อยๆพูดคือต้องเรียกแม่มานั่งก่อนว่ายังไงแม่ตอนเด็กเล่นกับเพื่อนแบบไหนเล่นกันแรงมากใช่ไหมคือเล่นซ่อนแอบจ้ำจี้มะเขือเปอแปะมันไม่พอสำหรับแม่หรอคือเราต้องเล่นกันถึงขั้นไหนถึงขั้นไปพากันไปกระโดดน้ำคือเป็น feel ไหนเป็น feel แบบ นั่งกันอยู่กินไอติมเฮ้ยแกวันนี้เหงาๆว่ะไปเล่นกระโดดน้ำจากที่สูงให้มันแอะกันปะเฮ้ยไม่มี มันไม่มีเพื่อนคนไหนแบบแก วันนี้อากาศมันเย็นๆมันโหวงๆนะเว้ย ไปเล่นกระโดดจากที่สูงให้มันแอะกันดีกว่า ไม่มีเลยงงไงว่าแม่เป็นอะไรคือเล่นตบแปะมันไม่สนุกแล้วหรอ คือในหัวแม่เนี่ยคิดว่า เราอยู่ในกลุ่มเพื่อนยังไงคือมันต้องโหดมากอะถึงจะให้แบบชวนกันไปโดดแอะเข้าใจปะ มันต้องโหดมากนะนึกออกปะคือแม่ในหัวแม่เนี่ยเราต้องแบบว่าเวลาเรากินอะไรต้องเอาแบบเอามีดแทงสดๆแล้วกินง่ำง่ำง่ำแบบดุอะแบบ อย่างนั้นเลยมั้งไม่คือมันเล่นตบแปะกันได้ไง ซ่อนแอบตบแปะกระโดดกระโดดเชือกโดดยางมีเยอะเลยแม่ไม่ต้องไม่มี คือแม่ใจะเย็นๆก่อนรู้ว่าเปรียบเทียบแต่ว่าเอาเปรียบเทียบอะไรที่มันเป็นไปได้เด็กเล่นกันคือในคลิปเนี่ยเด็กประมาณแบบว่าสิบสอง สิบสามเล่นโลดโผนสุดน่าจะเป็นเออกระโดดยางอีด่านสุดท้ายอีสุดมือเพราะว่ามันเสี่ยงที่จะแบบตีลังกาอาจจะแบบก็ก็หัวกระแทกได้ฉะนั้นแม่อย่าเปรียบเทียบแรงคือเปรียบเทียบเอาให้มันเป็นไปได้เดี๋ยวเชื่อเพื่อนนะเชื่อเพื่อนทำไมถึงไม่ต้องไปเชื่อเพื่อนมันดีไหมถ้าเราไม่ดีเราก็ต้องรู้พูดให้มันเป็นไปได้อีกอย่างที่เราเห็นเพื่อนกระโดดเราถอยแล้ว กลัวเฮ้ยอีนี่มันเล่นเกินเรื่องมันเกินแล้วเนี่ยไม่ใช่แล้วคือมี limit ชีวิตจะได้เกินร้อยมันไม่มีใครว่างมาเล่นแอะแอะโดดให้แอะกันเถอะไม่มีแม่เปรียบเทียบเบาๆ น้ำจิ้มหวานมันคือน้ำมันหอยปะใครรู้บ้างอะ อืม อื้อหือ กรอบโพดโพ แกเข้าใจคำว่าภัยมั่นก็แพ้ภัยอิ่มปะ อืม เอาแกมันก่อนฉันดูไอ้นี่แป๊บหนึ่งอีกคำ อุ๊ย โห ไม่ตั้งใจนะมันหลุดต่อหน้าต่ออ่ะต่อหน้าต่อตา วันก่อน TikTok อีกแล้วชีวิตไม่พ้น TikTok จริงๆนะดู TikTok เขาพูดเรื่องประมาณว่าถ้าแฟนเก่ากลับขอคืนดีเราจะกลับไปคบไหมมันนึกถึงเรื่องนึงแกเชื่อไหมว่าฉันเนี่ยเป็นสาวประเภทหน้าที่ของเราคือ protect เพื่อนย้อนกลับไปตอนสมัยเรียนม.ปลายเรายังไม่เคยมีแฟนเราไม่รู้หรอกว่าความรักมันคืออะไร เรารู้อย่างเดียวเรามีหน้าที่ protect เพื่อน อ๋อคนนั้นมันเลิกกับเพื่อนเราใช่ไหมไอ้เลวไอ้คนไม่ดี มันทำอย่างนี้กับเพื่อนเราได้ยังไงวะ แกไม่ต้องคุยกับมันอีกเลยนะเว้ยจำไว้เลยว่ามันเป็นคนแบบนี้อย่าไปยุ่งกับมันนะขอร้องเหอะคนแบบเนี้ยแม่งเลวแกไปหาเอาใหม่เหอะอย่ากลับไปคบมันเลยเว้ย แกจำไว้นะกลับไปคบกับมันอะก็เหมือนเราอ่านหนังสืออะแล้วเรากลับไปอ่านเล่มเล่มเก่าเล่มเดิมอะเรารู้อยู่แล้วตอนจบเป็นยังไงอันนี้ประโยคยอดฮิตนะคะแต่ระหว่างกลับบ้านเดินไปบิ๊กซีเห็นเพื่อนกับแฟนที่มันเพิ่งเลิกกันไปแล้วเราด่าไปจับมือกันฟังนะ วันต่อมาไปโรงเรียนไม่คุยกับเพื่อนคนนั้นเป็นปี ปีครึ่งได้มั้งเป็นปีจริงๆโกรธเพราะอะไรเพราะว่า เราด่ามันไปแล้วว่า เราถมมันไปเต็มที่เลยอ่ะแกมันเลว มาทำเพื่อนเราได้ยังไงมันเลวสุดๆเลยโกรธเพื่อนปีครึ่งแต่พอมานึกกลับมาไอ้วันที่เรามีแฟนเพื่อนจ๋าเพื่อนสาวเพื่อนจ๋าเพื่อนเอ๋ยเราขอโทษนะที่เคยบอกว่าอย่ากลับไปคบกับแฟนเก่าจริงๆมันเรื่องของเธอมันสิทธิ์ของเธอจ้ะเพิ่งมารู้ไงพอมีแฟนเองเพิ่งมารู้ว่าอ๋อคนเรามันเลิกกันแล้วมันกลับมาดีกันได้ไม่ต้องไปจริงจังคืออย่าอย่าไปซีเรียสคือเพื่อนไม่ต้องไม่ต้องด่าจ้าคือเพื่อนไม่ต้องซีเรียสจ้ะคือถามว่ากลับไปคบไหมกลับไปคบอยู่แล้วจ้าพอมีแฟนเองเลยได้รู้ไงคืออยากจะกลับขอโทษเพื่อนแล้วอีประโยคที่เคยบอกเพื่อนว่ากลับไปคบกับแฟนเก่าก็เหมือนกลับไปอ่านหนังสือเล่มเก่าที่รู้จนจบคือทุกวันนี้อยากจะเพิ่มความหมายเข้าไปให้เพื่อนจ้ะคือเพื่อนกลับไปอ่านเถอะหนังสือเล่มเก่าคือบางทีอะเราอ่านจากข้างหลังมาข้างหน้าบ้างเราอ่านจากคำนำบ้างอ่านจากสารบัญบ้างได้ พอมีแฟนแล้วก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมันทำได้บางทีเราอ่านย้อนอ่านอะไรไงบางทีเราอ่านแบบเฉพาะหน้าที่แบบ คำนำหน้าคำนำหน้าสารบัญบางทีเราอ่านแค่ตัวเลขได้จากเพื่อนรัก จริงๆคือเพื่อนรักไม่ผิดเลยที่กลับไปคบกัน จริงหรือบางทีถ้าเกิดว่ากลัวว่ากลับไปอ่านมันจะซ้ำเดิมลองหาภาษาอังกฤษ หาภาษาญี่ปุ่นหรือหาหนังสือเล่มเดิมแต่เป็นรูปภาพมาอ่านไหมมันจะได้แบบว่าเออเนื้อเรื่องมันหลากหลายจ้าคือใจนะ พอตอนที่เรากับแฟนแล้วกลับไปดีกันอะมันนึกย้อนไปเลยโอ้โห เพื่อนสาวเราเราเคยโกรธมาเป็นปีครึ่ง เพราะว่ามันกลับไปดีกับแฟนพอวันนี้หลังจากที่เรามีแฟนเองแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเราจะกลับไปคบกันพันครั้งหมื่นครั้งก็ได้ถ้าเรายังไหวมันไม่มีจริงหรอกคำว่าหนังสือเล่มเก่าอย่ากลับไปอ่านไม่มีจริงอ่านไปเถอะถ้าเธออยากอ่านต่ออยู่ที่ความชอบนะไม่ว่ากันเพื่อนสาวคือที่วันนั้นเคยโกรธไปน่ะเคยพลั้งอารมณ์ไปว่าเฮ้ย หยาบกันอะ กลับคบกันได้ไง มันครั้งแรกของเราเราไม่เคยมีแฟนไงนะฟังนะต่อให้เธอจะกลับไปคบกับแฟนอีกล้านรอบฉันก็ไม่ตกใจ <laughs> เยี่ยม <laughs> มันทำได้สู้ๆเป็นกำลังใจก็เลยเป็นเรื่องให้ได้รู้ว่าแฟนใครแฟนมัน เพื่อนรับรู้แล้ว เพื่อนรับรู้แล้วเลยส่งพลังให้หมูกรอบ อืม อันตรายอันตรายอันตรายถ้าเจอน้ำมัน อืม คำใหญ่เกิน สักคำอ่ะคำนี้เอาเน้นๆนะ ปิดจ็อบ จ็อบแอนจอยมา ดูชิ้นหมูดูข้าว ข้าวแค่นี้หนึ่งสองใหญ่มากนะเนี่ยใหญ่มากนะเนี่ย อืม อิ่มมากทุกคนไม่ไหวละแต่เรากินไปเยอะอยู่นะนี่ ถ้าทำแบบคะน้าหรืออะไรเงี้ยนะ ทำไม่เป็นหรอกพูดไปงั้นแหละเอาล่ะทุกคนวันนี้ก็แบบว่าอิ่มหนำสำราญได้กินหมูกรอบแล้วนะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมาถึงตอนจบคลิปนะคะทุกคนถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดไปไหนก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้นะครับขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะทุกคนจะรีบพูดไปไหนใจเย็นๆนะคะทุกคนแล้วก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันนะคะส่วนคลิปหน้าถ้าใครอยากให้กินอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะว่ากินอะไรดีถ้าคอมเมนต์ไหนอ่านแล้วรู้สึกว่า น้ำลายมันเดินอะ กินแน่นอนนะคะทุกคนค่ะขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะทุกคนถ้าใครที่กำลังรู้สึกว่าเออ วันนี้แบบว่าไม่สดใสเลยแบบเจอเรื่องไม่แย่ๆมาหวังว่าคลิปนี้จะช่วยแบบทำให้ทุกคนแบบว่าแฮปปี้ขึ้นนะคะทุกคนมากินข้าวจอยกันเป็นเพื่อนกันสนุกไปด้วยกันนะคะทุกคนไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย แกพัดลมฉันน่ารักปะ มันเย็นนะเว้ยทำอย่างเงี้ย ที่สำคัญมันทำอย่างเงี้ยด้วย เห็นปะอุ้ยเปียกเละเทะหมดทุกคนค่ะไปแล้วนะ บ๊ายบาย